นะครับนะครับน้องๆมาจากเพชรนะครับผมยอมไกด์ว่าน่ารักทั้งคู่เลยครับโอเคจับน้องได take off นะครับอ่า อ่าพอน้องเคาะสนิมหน่อยนะครับน้องไดบอกว่าพักไปนานโอเคค่อยๆครับขึ้น มาค่อยๆค่อยๆนิดอ่าโอเคครับ นี่แหละครับโอเค control control น่าจะรู้ใช่ไหมน่ารู้นะเดินหน้าถอยหลังอันนี้พอดีน้องมาดึกนะครับเราก็บอกแล้วเราก็นี่คือก็ให้น้อง test นะครับอ่า test เซนเซอร์ด้านหน้าไปเลยบินเดินหน้าไปเลย เดินหน้าอ่าโอเคเดินหน้ามาหาเราไหนเดิน อ่าถอยหลังมาเลยครับถอยหลังมาเลยเอาเอาให้ชนเราเลย มาไหม
ไม่มา
ไม่มาโอเคนี้ก่ะ test เซนเซอร์น้องเพราะว่า Mavic Air One นะครับ One จะมีเซนเซอร์หน้าหลังทีนี้ลอง test ข้างหน้าระวังระวังระวังต้นไม้คุณแม่พี่โอเคเห็นจะเห็นตอนเบรกนะครับเขาทำงานตึงตึงตัวเองไว้นะครับ
ครับ
อ่าโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวพวกอ่าโหมด Smart Capture อะไรอย่างงี้เดี๋ยวรอชมน้องไดซ์ทีนึงเดี๋ยวอาจจะให้น้องไดซ์ส่งการบ้านนะครับ โอเค เรียบร้อยฮะอ่าก็เหมือนเดิมใช่ไหม record ฝั่งซ้ายเนี่ยแล้ว landing ได้เลยครับโอเคครับ อ่าโอเคครับผมครับขอบคุณน้องไดซ์มากๆนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม